สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการมว Open House Online
ใน EP นี้เราจะพาทุกคนมาชมกับโครงการ พัฒนานักเรียนที่มีความสามารถด้าน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษา หรือที่เรียกกันว่าโครงการ SMA มีตึกเรียนที่ใหญ่โตมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วใส่ลงไปในบีกเกอร์ขนาด 100 จากนั้นทำไง จากนั้นลูกก็ใช้ปิเปต
เป็นยังไงบ้างคะน้องโฟกัสเรียนสนุกหรือเปล่า
สนุกมากเลยค่ะ ได้ลงมือปฏิบัติทุกวิชาเลย
พี่ฟังแล้วพี่อยากจะรู้แนวทางการเรียนการสอนของ SMA จังเลยค่ะ
รอครัวละฝันสอนแป๊บนึงนะคะ ได้คำตอบแน่นอนค่ะ
คำถามที่ถามไปเกี่ยวกับห้องเรียนพิเศษโครงการ SMA นะครับเดี๋ยวครูก็จะมาเล่าให้ฟัง หลักๆ แล้วตรงนี้อยากจะแนะนำชื่อก่อนคือจริงๆโครงการเราชื่อยาวมากเนาะโครงการ เป็นชื่อว่าห้องเรียนพิเศษ โครงการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและภาษางั้นชื่อค่อนข้างยาว ดังนั้นการพัฒนาเนี่ยเราก็อิงตามชื่อเป็นหลักว่าในการพัฒนาของเราเราเน้น 3-4 วิชาเป็นหลัก ก็คือมีฟิสิกส์เคมีชีวะซึ่งจัดอยู่ในวิทยาศาสตร์ มีคณิตศาสตร์ แล้วก็มีเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของภาษาต่างประเทศด้วยดังนั้นในการพัฒนาตรงนี้ครับหลักๆ แล้วในหลักสูตรของเราที่เราจัดนะครับก็คือเป็นการพัฒนาเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็จะมี 2 กลุ่ม อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาเรียกนักวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์กับนักวิทยาศาสตร์ ประยุกต์ดังนั้นในการพัฒนาตรงนี้ บางคนอาจจะอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์อย่างเช่นเป็นนักคณิตศาสตร์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักฟิสิกส์ นักเคมี นักชีวะ หรือบางคนอยากจะเป็นนักวิจัยเนาะบางคนอาจจะอยากไปสายที่เป็นประยุกต์ก็คืออย่างเช่น แพทยศาสตร์ ทันตแพทย์ เภสัช พยาบาลอย่างเงี้ยครับหรือวิศวกรเนาะดังนั้นอาชีพเนี่ยที่จะรองรับในหลักสูตรตรงนี้หลากหลายนะครับแต่ในขั้นตอนของการพัฒนาตรงนี้หลักๆ เราก็เน้นไปที่ผลลัพธ์ของนักวิทยาศาสตร์เป็นหลัก คือกระบวนการคิดที่เป็นระบบ ดังนั้นหลักๆ แล้วเราก็จะเน้นไปที่กระบวนการทำงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ แต่เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะมีกระบวนการหรือกลไกในการพัฒนาก่อนก็คือว่าหลักการในการพัฒนานักเรียนตรงนี้ก็คือเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้เขามีความรู้ แล้วก็มีกระบวนการที่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่จะใช้ในการทำโครงงานวิทย์ดังนั้นวิชาหลักๆ ก็จะมีพวกปฏิบัติการเข้ามาเนาะซึ่งจะฝึกทักษะในการใช้เครื่องมือ แล้วก็อาจจะเกิดคำถามในระหว่างที่เกิดการเรียนรู้อยู่ ก็จะเป็นหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับก็นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราเตรียมในห้องปฏิบัติการแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเนาะซึ่งเราก็จะเตรียมนักเรียนโดยกระบวนการเตรียมก็มีตั้งแต่กิจกรรมที่เราใช้ การจัดเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในโรงเรียนเนาะโดยคุณครูผู้สอนนะครับอย่างเช่น การสอนเสริมนะครับหรือการที่เราให้วิทยากรภายนอกนะครับเข้ามาช่วยในกระบวนการของการพัฒนา ซึ่งเตรียมความพร้อมในการไปสู่รูปของการแข่งขันต่างๆและในการแข่งขันตรงนี้ก็จะมีหลาย ๆ เวทีนะครับอย่างเช่นโอลิมปิกวิชาการ ในเวทีการแข่งขันตอบปัญหา เวทีแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ แล้วก็ยังมีการแข่งขันในเวทีอื่น ๆ เพชรยอดมงกุฎการแข่งขันของสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งจะเป็นเวทีที่ ช่วยขัดเกลาแล้วก็เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่เวทีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่อไปนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมที่ยังเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่นเป็นค่ายวิชาการเนาะการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้เปิดโลกทัศน์ในการเข้าสู่เวทีของวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครูอาราฝันมากๆนะคะ
น้องๆ คนไหนที่สนใจจะเรียนโครงการ SMA สามารถติดตามรายละเอียดการรับสมัครเข้าสอบที่จะเปิดรับสมัครสอบเร็วๆนี้ได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ